อดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ปู่ไพวงษ์ร่วมงานศพคุณพ่อแอฟทักษอร เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวเมื่อสาวแอฟทักษอรได้ออกมาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากรักษาตัวมานานหลายปี โดยในช่วงเย็นวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา มีการจัดพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมเป็นคืนแรก โดยแอฟยังออกมายืนต้อนรับแขกที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันมากมาย รวมไปถึงสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามี และคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ยังเดินทางมาร่วมรดน้ำศพคุณพ่ออนุสรณ์ด้วย โดยจะตั้งศพสวดอภิธรรม จนถึงวันที่ 6 ตุลาคม และมีพิธีฌาปนกิจในเวลา 16:48 น.วันที่ 7 ตุลาคม ทางอดีตสามีและคุณพ่อมาแสดงความเสียใจในครั้งนี้ด้วย